สวัสดีท่านผู้ฟังผู้ดูทุกท่านนะครับยินดีต้อนรับเข้าสู่เกม StarCraft 2 กันอีกครั้งหนึ่งนะฮะ <coughs> ลิ้นพันกันตั้งแต่ต้นคลิป ขออภัยนะฮะอ่ะในวันนี้เราอยู่กันในเกมประเภททีมนะหลังจากที่หายไปพักหนึ่งนะ อ่ะเราอยู่กับคุณอะไรวะนี่ LRD Shiras น่าจะอ่านว่าหลอดมั้งนะอ่ะเล่นเป็นโปรตอสสีแดงนะอยู่ฝั่งขวาบนนะอ่ะทีมงานฝั่งขวาบนนะครับตรงนี้นะฮะคุณริชเป็นโปรตอส ฝั่งสีฟ้านะฮะใช้ skin อีฮันรีซะด้วยนะฮะสวยงามมากเลยนะแล้วก็ตรงนี้คุณสเลเยอร์นะฮะ zerg สีน้ำเงินนะฮะ ส่วนทีมงานฝั่งซ้ายล่างนะครับคุณเบนนะ zerg สีส้มนะ ไนติงเกล terran สีเหลืองนะครับผมแล้วตรงนี้ก็ Brain Washed นะฮะ protoss สีม่วงนะครับผม protoss สีม่วงโอ้ตัวเก็บแร่นี่ skin Forge นะฮะ skin ของทาดารีมเลยนะฮะเนี่ยอ่ะวันนี้เราอยู่กันใน map ที่มีชื่อว่า Voracity นะ Voracity หรือ Voracity นะไม่รู้ว่าออกเสียงยังไงนะคำนี้ นะซึ่งมันแปลว่าอะไรครับอันนี้ก็ไม่ทราบนะ ตอนนี้รู้สึกว่าแต่ละฝ่ายนี่มีครบไหมอ๋อฝั่งด้านบนนี่เป็นโปรตอส2 zerg 1นะในขณะที่ฝั่งล่างนี่ก็จะเป็นโปรตอส zerg terran นะครบ3เผ่าเลยนะเผ่าละ3เอ้ยเผ่าละ1ผู้เล่น นะก็มาดูนะฮะว่าจะเป็นเช่นไรนะครับผมเกม 3-3 นะ ซึ่งตอนนี้ฝั่งสีม่วงตัดสินใจทำหน้าที่ในการ wall นะฮะปิดบ้านเลยนะครับตรงนี้ห้ามขึ้นนะฮะแล้วตรงนี้อะไรเอ่ยฝั่งสี ชิรัสสีแดงนะมาสร้าง pylon ไว้ณจุดนี้นะแล้วใคร ping ครับโอ้ฝั่งสีม่วง ping นะ get tank ASAP นะฮะ as soon as possible นะคำนี้นะครับแปลว่าเร็วที่สุดเท่าที่เป็นไปได้ make sure they don't get up the ramp อ๋อ ก็คือเอาให้แน่ใจว่าเขาจะไม่ขึ้น ramp มานะ บิลไรรินบิลรินรินอ๋อมาริน นะฮะอ้าวแล้วฝั่งสีเหลืองไม่เล่นโฟกัสบิลริน <laughs> โอเคอ่ะปล่อยเขาพูดไป keep 'em down ramp อย่าให้เขาขึ้นมาเรียบร้อยครับฝั่งสีฟ้าขึ้นมาแล้วเรียบร้อย <laughs> โอ้โหแล้วฝั่งสีเหลืองทำอะไรอยู่เนี่ยทำไมคุณกด marine มาช้าจัง คือถ้า barrack มาเนี่ยควรจะรีบกด marine มาเลยนะฮะ เรียบร้อยครับผมเปิด pylon นะฮะน่าจะเล่นCannon Rush นะดูทรงแล้วนะครับฝั่งสีฟ้านี่ไงลง forge แล้วเรียบร้อยนะ ไม่ทำอย่างอื่นเลยนะในขณะที่ฝั่งสีน้ำเงินก็ขยายฐานนะฝั่งสีแดงก็ โอเค gateway กำลังมานะเล่น Cannon Rush เช่นกันนะ วันนี้ฝั่งสีแดง มี Stalker มาแล้วนะฝั่งสีม่วงก็ถือว่าดีอยู่นะ เอาไว้ยิง pylon นะ แล้วยังไงครับ Photon Cannon เพิ่มเติมนะส่วนตรงนี้โอ้โห อย่างดุเดือดเลยนะ ฝั่งสีฟ้า แต่ว่าวางป้อมไว้ตรงนี้มันน่าจะยิงไม่ถึงนะโอ้สีส้มตอนนี้มีโอเคมีฐาน2แล้วนะ อาจจะพอฟัดพอเหวี่ยงได้อยู่นะเนี่ย จังหวะนี้มี queen เข้ามา marine เพิ่งจะออกมานะครับผมโอ้โหแล้วคุณทำอะไรเนี่ย marine แตกนะอ๋อยิงตัวเก็บแร่นะยิง probe ทิ้งก่อนนะครับ จะได้ไม่ต้องสร้างป้อมเพิ่มนะแต่ตอนนี้ฝั่งสีเหลืองเนี่ยอาการหนักแล้วนะ marine ต้องมาแบบด่วนๆเลยนะจังหวะนี้ส่วนตรงนี้ ก็ยัง ปะทะกันเล็กน้อยนะ ตรงนี้โอ้ Stalker ยิงลงแต่ว่าป้อมเนี่ยยิงไม่ได้นะ เพราะป้อมมันมองไม่เห็นนะครับ unit มันอยู่บน ramp นะฮะ ไม่มี vision นะฮะตรงนี้ก็มองไม่เห็นเช่นกันนะ แต่ว่าตรงนี้ยังไงครับต้องวางตำแหน่ง unit ดีๆนะ ส่วนตรงนี้ Queen จัดการไปนะ โอ้โห แล้วฝั่งสีส้มเล่นอะไรอะ Roach โอเค ต้อง Roach แล้วนะฮะ ใช้ Zergling ปะทะPhoton Cannon ไม่ได้แน่นอนครับผม เอา Zergling ไปปะทะกับป้อมนี่ไม่ได้นะ <laughs> ส่วนตัวนี้ Stalker อ่ะยิงป้อมแหกไปแล้วนะฮะ ลงมายิง Pylon ต่อนะครับ ส่วนทีมงานฝั่งบนตรงนี้ว่ายังไงครับ ฝั่งสีแดงขยายฐานนะฮะ ลง Cyber Core นะ ส่วนฝั่งสีฟ้าโอเค gateway มาแล้ว แล้วยังไงต่อครับ มิทราบแต่ที่แน่ๆนะอ๋อฝั่งสีฟ้าจะมาขยายฐานตรงนี้นะฮะ Where's the tank ฝั่งสีม่วงก็ถามหารถถังนะ <laughs> รถถังอยู่ไหน แล้วฝั่งสีเหลืองคุณยังไม่ได้สร้าง factory เลยนะฮะ แล้วคุณปิด ramp ไม่ได้นะครับผมเรียบร้อยใช่ไหม อย่างนี้ฝั่งตรงข้ามเขาจะขึ้นมานะ แล้วฝั่งสีส้มเขาก็ไม่ wall ตรงนี้ด้วยนะฮะเรียบร้อยสิครับลักษณะนี้ คือจังหวะนี้ต้องจริง ๆ ต้องเคลียร์ป้อมปืนก่อนนะ ไม่งั้นนี่ยากนะ ฝั่งสีม่วงผมว่าสีม่วงเนี่ย ถ้าไม่ได้ดังใจนี่คงจะต้องจัดการเองแล้วนะฮะ Robo Facility มาแล้วนะครับผม Immortal มาแน่นอนฮะจังหวะนี้ โอ้โห ตรงนี้ว่ายังไงครับ Ravager Cocoon เพิ่มเติมนะ ตรงนี้อะไรครับ Stalker อุ้ย ขึ้นมาถึงตรงนี้ตั้งแต่เมื่อไหร่ นะฮะ เจอ Zergling แทะเข้าไปแตกนะฮะ ทั้ง Zergling ทั้งอะไรนะ Roach นะครับผมแตกคู่เลยนะ เรียบร้อยนะครับ แต่ตรงนี้ดีอยู่นะ ตรงที่ฝั่งสีม่วงเข้ามา wall ปิดไว้ได้ทันนะ แล้วก็ขยายแบบทุยขยายฐาน 2 ต่อด้วยนะ ตรงนี้ฝั่งสีเหลืองโอเคได้ฤกษ์ลง factory สักทีนะ กว่าจะกดสร้างรถถังมาได้นะ Siege Tank นะฮะ <laughs> ไม่ได้ปิดบ้านนะ ก็ซวยไปเลยนะเมื่อกี้ โอ้โห จังหวะนี้ยิง Pylon we also got the counter ฝั่งสีม่วงบอกแล้วนะว่าเราจะต้องเคาน์เตอร์บ้างนะ ก็คือสวนคืนบ้างนะ Let tank handle the cannons try Nydus etc บอกว่าให้รถถังนี่จัดการป้อมไป แล้วก็บอกสีส้มให้ลองใช้ Nydus นะฮะ ซึ่งฝั่งสีส้มตอนนี้สร้าง Nydus ยังไม่ได้เลยนะ ยังไม่ได้อัปเกรด Lair เลยนะครับผม โอ้โห แล้วตอนนี้ฝั่งสีน้ำเงินมาออกันอยู่หน้าบ้านนะ ยังไงล่ะครับวันนี้ Siege Tank กลางเรียบร้อยกัน ผมว่ากันไม่อยู่อะ Siege Tank คันเดียว มี Marine คอย support อยู่นะก็พอได้อยู่นะ แต่ Marine ลงไปนี่โดนป้อมยิงนะ เรียบร้อยครับ แตกไปนะ ตรงนี้ ก็ไม่น่ารอดนะ ยกฝูงสิครับลักษณะนี้ละลายนะ เข้ามาแล้วนะครับฝั่งสีน้ำเงิน snipe เข้าไปที่ Siege Tank เรียบร้อยครับ GG ฮะทีมงานฝั่งล่าง <laughs> โอ้โห ปิดบ้านไม่ทันทำให้ฝั่งสีฟ้าเนี่ยขึ้นมา Cannon Rush ได้นะ ยากเลยฮะ ในขณะที่ฝั่งสีม่วงนี่ก็ มาช่วยเพื่อนกันก็ลำบากอยู่นะ เอาจริง ๆ ไม่ช่วยด้วยนะครับ ปล่อยให้เพื่อนจัดการไปส่วนตัวเองก็ ส่งกองทัพไปโจมตีนะเนี่ย อุ้ยมีผลึกสีแดงด้วยแสดงว่าอันนี้ map นี้เป็นอาณาเขตของ Tal'Darim นะเนี่ย ก็ต้องอย่างนั้นอยู่แล้วนะฮะดูจากฉากก็รู้นะแต่ตอนนี้ฝั่งสีส้มนี่คือ ไม่ไหวแล้วนะ GG ฮะ น่าจะไปคนแรกเลยมั้งฝั่งสีส้มนะฮะ โอ้โหตอนนี้อ่ะใครครับสีแดง ping บอกเพื่อนฮะ ฝั่งสีม่วงมา drop นะครับมี Immortal มาด้วยนะครับผมโอ้โหอ่ะกลาง Warp Prism เลยนะฝั่งสีม่วงนี่ดูเป็นการเป็นงานที่สุดแล้วนะฮะHRP LP คืออะไรครับ อ๋อไม่รู้นะที่แน่ๆฝั่งสีส้มไปแล้วฮะอย่างที่ผมบอกนะฮะไปคนแรกเลยนะเหลืองกับม่วงนี่ว่าไงครับผมไม่น่าไหวนะฮะ โอ้โห ฝั่งสีม่วง drop นะ Stalker กับ Immortal นะครับฝั่งสีฟ้าก็ไม่ย้อนน้อยหน้านะฮะมี Immortal มาเคาน์เตอร์ด้วยนะแต่ Immortal ไม่มีเอฟเฟกต์ยิงนะเนี่ย มีแต่เอฟเฟกต์แสงที่ปากกระบอกปืนนะฮะ โอ้โห ตอนนี้ยังไงนะฮะ หย่อน Corrosive Bile ลงไปเรียบร้อยไม่แตกนะฮะแต่ว่าฝั่งสีส้มเนี่ยเอาจริงๆเขาก็เป็นการเป็นงานดีอยู่นะเพียงแต่ว่าเขากันบ้านไม่ทันกันบ้านไม่ได้เท่านั้นเองนะ คือจริงๆหน้าที่กันบ้านเนี่ยคนที่จะเป็นของฝั่งสีเหลืองนะเพราะว่าสีเหลืองนี่ มีแรมอยู่หน้าบ้านตรงนี้นะเป็นทางใหญ่ที่สุดที่ศัตรูจะบุกเข้ามานะแต่ว่าเขาก็กันไม่อยู่นะอย่างที่เห็นไปนะ สุดท้ายนี้ ฝั่งสีม่วง จะเอาชัยชนะมาให้ ทีมได้หรือเปล่าไม่ทราบนะแต่ที่นี้ฝั่งสีแดงกดยอมแพ้ว้าว น่าสนใจนะสีแดงไม่มีอะไรกันบ้านด้วยนะเนี่ยจะว่าไปแล้วทำไมฝั่งสีแดงไม่มีอะไรกันบ้าน และฝั่งสีแดงก็ไม่มี unit ไปโจมตีด้วยนะตอนนี้ฝั่งสีฟ้าไปแล้วนะฮะโอ้โหกลายเป็นว่าชัยชนะอาจจะตกเป็นของฝั่งล่างก็ได้นะฮะด้วยฝีมือของคุณ Brainwash นะฮะ ตอนนี้ทีมงานฝั่งบนรู้สึกว่าจะเหลือแต่สีน้ำเงินคนเดียวแล้วนะเนี่ย ฝั่ง Zerg นะฮะแต่ตอนนี้ Zerg ยังไงครับกองทัพดึงกลับบ้านก่อนนะไม่ไหวนะโอ้ตอนนี้ Stalker ลงมาอีกเยอะเลยนะครับอย่างเยอะเลยแล้วตอนนี้มีการวาง gateway เพิ่มเติมอีกกี่หลังวะเนี่ย6นะฮะหลังนี้เป็นหลังที่7นะเนี่ย ตรงนี้ Stalker ก็ยังอยู่นะอ้าว blink ไปไหนแล้วอ๋อมาตรงนี้นะ ส่วนตรงนี้เข้ามายิงตัวเก็บแร่ยิง queen อย่างสบายใจเลยนะ <laughs> Stalker skin อีฮันรีอ้าว ใครกดยอมแพ้ครับผม ฝั่งสีน้ำเงินฮะกดยอมแพ้กดออกจากเกมนะเรียบร้อยนะครับผมสรุป เกม ชัยชนะได้ตกเป็นของคุณ อะไรนะ Brainwash ฝั่งสีม่วงนะฮะแล้วก็คุณไนติเกลฝั่งสีเหลืองนะแล้วก็คุณเบนฝั่งสีส้มนะฮะ โอ้โหชนะด้วยฝีมือของ <laughs> ฝั่งสีม่วงคนเดียวด้วยนะเพราะว่าสีส้มนี่ก็มัวแต่กันฐานสุดท้ายกันไม่อยู่นะกดออกเกมไปก่อนเลยนะส่วนฝั่งสีเหลืองนี่ก็มัวแต่สร้างฐานอยู่นะฮะ กลายเป็นว่าฝั่งสี ฝั่งสีเหลืองนะมัวแต่สร้างฐานกลายเป็นว่าฝั่งสีม่วงนี่คือยกขโยงขึ้นมาโจมตีนะก็เรียบร้อยไปนะ โอ้โหแล้วคือฝั่งสีน้ำเงินไม่ ฝั่งบนนี่จริงๆนี่เกือบจะชนะอยู่แล้วนะแต่ว่าแพ้เพราะว่าฝั่งสีม่วงมา drop นะครับแค่นี้เลยนะ มา drop ตรงนี้แล้วฝั่งสีแดงไม่มีอะไรกันบ้านนะครับแล้วสีม่วงก็แบบ chill เลยนะไล่เคลียร์ pylon เคลียร์สิ่งก่อสร้างนะตรงนี้ฝั่งสีฟ้าส่งกองทัพเข้ามาไม่พอนะฝั่งสีฟ้าไปก่อนแล้วก็ตามมาด้วยฝั่งสีน้ำเงินนะสรุปก็แพ้ไปนะทีมงานฝั่งบนนะ <laughs> โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็พอแต่เพียงเท่านี้แล้วเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสวัสดีครับฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะฮะ และนอกจากนี้ท่านสามารถสนับสนุนเราตามช่องทางที่ให้ไว้ใต้คลิปได้เลยนะครับขอบคุณครับ